ช่วงนี้ก็ ปัญหาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งอะนะ ก็ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โอ้ปัญหามาครบเลยนะ การงานก็ช่วงนี้ก็กลุ้มใจเรื่อง การสร้างรายได้กับ Facebook อะนะ ก็คือว่า เพจแรกอะ เราก็การเข้าถึงลดลงเยอะมาก แล้วก็เหรียญก็ลดลงเยอะมากเลย เป็นมา3เดือนแล้วนะ คือเราก็รู้สึกเหนื่อยใจนะ เหมือนกับว่า คือเพจนี้เขา ไม่ได้ ส่งไปให้คนทั่วไปดูอะ มันจะอยู่แค่ผู้ติดตามดูนะ การเข้าถึงเหมือนเขาลดการมองเห็นเพจนี้ลงอะ เราคิดว่านะ แต่ว่าเพจที่2ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ต่อไปก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ส่วนเพจที่3เนี่ย เราก็หวังว่าจะได้เครื่องมือการสร้างรายได้เนื้อหา แต่ปรากฏว่า พยายามแค่ไหนก็ยังไม่ได้สักที ทั้งๆที่บางทีเราไปมองคนอื่นแล้ว เขาก็ได้มาแล้วนะ เครื่องมือตัวนี้หลายคนเลย แต่ของเรายังไม่ได้ไง เราก็ รู้สึกท้อนะ ส่วนโปรไฟล์อะ ที่เรา จะได้รับเงินน่ะ เดือนเนี้ย ปรากฏว่ายืนยันตัวตนก็ ยังไม่ผ่านเลย คือเขายังไม่แจ้งมาเลยว่า ผลเป็นยังไงอะ รอผลอยู่ ซึ่ง <coughs> สัปดาห์หน้า <coughs> เขาก็จะบอกแล้วว่า จะขึ้นชำระแล้วไง เราก็ไม่รู้ว่าไอ้โปรไฟล์เนี้ยจะขึ้นชำระหรือเปล่า อันนี้ก็รู้สึกท้อละ ส่วนอีกโปรไฟล์หนึ่งที่เพิ่งกลับมาสร้างรายได้ได้ หลังจากถูกจำกัดการสร้างรายได้นะ เหรียญก็น้อยมากๆ เดือนนึงไม่ถึง1เหรียญนะ คือแบบ การเข้าถึง โอ้โห แบบน้อยแบบน้อยมาก น้อยเวอร์ๆอะ ทั้งที่ผู้ติดตาม 50,000 กว่านะ อันนั้นน่ะ โปรไฟล์นะ คือถ้าเขาไม่เปิดค่าการมองเห็นให้อะ โอกาสที่คนจะเข้าถึงอะ น้อยมาก แค่ขนาดผู้ติดตามน่ะ เข้าถึงยังน้อยเลย คลิปหนึ่งนี่คือยอดชมไม่ประมาณ100อะ โอ้โห อันนี้ก็คือท้อใจนะ ก็ได้แต่โพสต์รูปนะ แล้วเราก็คิดว่าต่อไปอะ ถ้าเขาไม่มีการสร้างรายได้ จากรูปภาพอะ โบนัสรูปภาพอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงอะ คือมัน โอ้โห มันไม่ยิ่งน้อยลงกว่านี้เหรอ อันนี้ก็คือหลายโปรไฟล์ที่เราได้จากรูปภาพนะ ถ้าต่อไปไม่มีการสร้างรายได้จากรูปภาพนี่คือรายได้คงลดลงไปเยอะ เราคิดว่านะ หลัง 31 สิงหาเนี่ยน่าจะรู้ละว่าจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ เรื่องการเงินก็คือตอนนี้ก็คือรายได้มันก็ลดลงอะนะ มันก็มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยแหละ อืม มันก็ไม่ได้ใช้จ่ายสบายเหมือนเดือนก่อนๆที่ได้เยอะกว่านี้เยอะเลยนะ ได้เยอะกว่านี้เกือบเท่าหลายเท่าตัวเลยอะ แต่ช่วงนี้คือมันน้อยลงเยอะอะ มันก็ต้องแบบปรับเปลี่ยนการใช้จ่ายลง คือพอรายได้มันเยอะขึ้นน่ะ การใช้ชีวิตอะมันก็จะเปลี่ยนไปไง เราคิดว่าคนเราส่วนใหญ่เวลารายได้มันเพิ่มขึ้นน่ะ มันก็จะไปทำอะไรต่างๆ เพื่อมาเพิ่มรายจ่ายตัวเองอะ เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวจะได้อย่างนี้ตลอดไปไง ปรากฏว่าพอรายได้มันกลับมาลดลง แล้วรายจ่ายที่ไปทำไว้ให้มันเพิ่มขึ้นน่ะ บางทีรายได้ที่ได้มามันไม่พอกับรายจ่ายอะ มันก็ต้องพยายามหาตัด ลดรายจ่ายส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไปนะ แล้วก็ ปัญหาเรื่องความรักอีก <coughs> ก็เพิ่งเปิด คือก็เป็นคนที่เรา เลิกคุยไปตั้งนานแล้วนะ แต่ไม่ได้เป็นแฟนหรอกเป็นต่างชาติ แล้วก็ คือไม่เคยเจอกันหรอก แค่แบบรู้สึกชอบๆ แล้วก็เคยคุยกัน แต่ว่าไม่ได้คุยกันหลายปีแล้วนะ แต่ก็ยังรู้สึกชอบเขาอยู่ ก็ยังเข้าไปดูโพรไฟล์เขาไปดูรูปไปดูคลิปเขาอยู่นะ ปรากฏว่า ไปเจอเขา โพสต์รูป คลิปอะ โพสต์คลิปอะกับคนรักเขาอะ กับแฟนเขาอะนะ ผู้หญิงอะ เพราะปกติเขาไม่เคยโพสต์อะนะ แล้วก็เป็นคลิปที่แบบว่าหวานๆเลยนะ คือเขาก็ยืนอยู่ แล้วมีผู้หญิงเดินเข้ามาในเฟรมกล้องอะนะ ก็ แล้วก็ยิ้มหวานให้กันน่ะ เหมือนคนรักกันแหละ แล้วก็มีเพลงประกอบอะไรเงี้ย เราก็ แต่ว่ามันก็รู้สึกอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียใจเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ เหมือนตอนสมัยสาวๆเนี่ยเราอาจจะเสียใจกว่านี้นะ เพราะว่าสาวๆ แต่ตอนนี้เราอายุเยอะแล้วไง <coughs> มันก็ผ่านความรู้สึกแบบผิดหวังมาหลายครั้ง แล้วก็พออายุเยอะแล้ว ความคิดมันก็เปลี่ยนไป มันก็คิดอะไรได้มากขึ้น มันก็เลยไม่ได้เสียใจมาก แต่ว่าถามว่ายังเสียใจไหม มันก็รู้สึกอะนะ แล้วก็ คือถ้าเป็นตอนสาวๆเรา น่าจะอาจจะร้องไห้แล้วมั้ง หรือไม่ก็ถ้าตอนที่ยังรักคนนี้ใหม่ๆอะยังรักแรกมากๆอยู่ ตอนก็อาจจะ มีแบบร้องไห้ มีเสียใจมากกว่านี้แหละ แต่ตอนนี้ก็ทำใจแล้ว แต่ก็คิดว่าสักวันหนึ่งเขาก็ต้องมีลูก มีครอบครัว มีภรรยาแหละ เพราะว่าเขายังหนุ่มอยู่นะ แล้วเขาก็อยู่ต่างประเทศด้วยอะ มันก็ต้อง เราก็ทำใจอยู่แล้วแหละ แต่เราก็เคยคิดว่า เฮ้ย ถ้ายังไง ถ้าจะ มีเนี่ยก็ให้มีแบบว่า หลังจากเราตัดใจไปแล้วนะ หลังจากเราลืมได้แล้วนะ หรือไม่ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องโพสต์รูป โพสต์คลิปกับผู้หญิงอื่นหรอกอะไรเงี้ย แต่พอเขาโพสต์มาเราก็ บางทีเราก็มีความคิดอยากจะแบบว่าหาผู้ชายมาแบบว่า หาแฟนมาโพสต์แล้วให้เขาเห็นบ้างอะนะ แต่ว่าเราก็หาไม่ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ไม่อยากจะ คือถ้าเราไม่ได้รักใคร เราก็ไม่อยากจะให้มาเป็นแฟนมาเป็นตัวแทนอะไรหรอก นอกจากว่าเรารักคนใหม่อะ มันถึงจะ เอามาให้เขาเห็นได้นะ แต่ถ้าไม่ได้รักแล้วฝืนใจไปเอาใครมาก็ไม่รู้ แล้วมันก็จะทำให้แบบมันฝืนใจ มันจะอยู่ได้ไม่นานหรอก แล้วก็จะทำให้เรากับคนใหม่อะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พยายามใช้วิธีนี้ในการที่จะ ให้เขาเห็นหรอก อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ แต่เราคิดว่า คือสาเหตุที่ทำให้เราลืมคนรักเก่าไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่าเราคิดว่าเขายังรักเราอยู่ไง แล้วก็คิดว่าเขาอะ คิดว่า หวังว่าเขาจะกลับมา แต่ปรากฏว่า คือเขาก็ move on ไปแล้วนะ เขาก็ลืมเราไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ไปมีคนใหม่ ไปรักคนใหม่ตั้งนานแล้ว แต่เรายังแบบ ยังจมปลักอยู่กับอดีตอะนะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ไม่ลืมอะนะ แต่เขาก็เป็นต่างชาตินะ ไม่เคยเจอกันหรอก แล้วก็ไม่มีทางที่จะได้อยู่ด้วยกันหรอก เพราะว่าเขาก็อยู่ประเทศไกลมาก แล้วก็ไม่เคยเจอกัน เคยคุยแต่ในแชตเนาะ วิดีโอคอลยังไม่เคยคุยเลย แต่เขาเคยตามเฟซเราไง แล้วเขาก็ทักมา อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ไม่ไปอยู่กับเขาอยู่แล้ว เขาก็ไม่มาอยู่กับเราอยู่แล้ว ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ไง ความเป็นอยู่การใช้ชีวิต ต่างกันมากอะ มันก็ปรับตัวเข้าหากันยากไง ถ้าจะต้องอยู่ด้วยกันอะนะ มันก็เป็นไปไม่ได้ เราก็ทำใจอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราก็ อืม ก็ มันก็เป็นแค่ความชอบอะนะ แต่ว่าเราคิดว่าการที่จะทำให้ลืมคนเก่าได้เนี่ย มันต้องมีคนใหม่ เราอะถ้าชอบเนี่ย ถ้าเราจะลืมคนเก่าได้เนี่ย เราก็จะต้อง เรา ส่วนใหญ่เราจะมีคน คือเราไปชอบคนใหม่อะ เราถึงจะลืมคนเก่าได้ แล้วเราก็จะรักได้แค่คนเดียวนะ ถ้าเรารักคนนี้แล้วอะ ถึงจะมีคนใหม่มาดีกว่าคนนี้มากมาย เราก็จะรักอยู่คนนี้แหละ นอกจากว่า เฮ้ย เราจะไม่รักคนนี้แล้ว เราถึงจะไปรักคนใหม่ แต่เราจะไม่มีแบบว่ารัก 2 คนมา คือเราทำใจไม่ได้อะ รัก 2 คนพร้อมกันนี่เราไม่เคยทำนะ ส่วนใหญ่เราก็ชอบแค่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เราก็ จะเป็นแนวแบบว่าไปแอบรักเขา อะไรอย่างงี้มากกว่านะ แล้วเขา บางทีเขาก็มีแฟนแล้วนะ เราก็ผิดหวังไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนสาว ๆ เราก็ไม่ค่อยสวยด้วยแหละ มันก็เลย ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อย จีบเรานะ เขาก็ไปจีบเพื่อนเรา เพื่อนเราส่วนใหญ่ก็สวยกว่าเรานะ ก็ได้แต่ ทำใจไปนะ อันนี้ก็กำลังนั่งดูซีรีส์อยู่นะเพื่อนๆ บางทีก็ต้องหาอะไรทำนะ ให้ลืม เรื่องที่ไม่สบายใจนะ แล้วก็ถ้า คือบางทีถ้าปล่อยให้มันว่างอะ มันก็จะคิดนะ แล้วก็มันก็กลับมาทุกข์อีก อะไรเงี้ย พยายามดึงความสนใจไปที่เรื่องอื่นที่ไม่ทำให้ทุกข์อะ เพราะว่าถ้าทุกข์ตลอดเวลามันก็ไม่ไหวอะนะ